มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับ มาดูเรื่องของจุดอ่อนของคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับ จุดอ่อนของคุณเป็นความใจอ่อนนะ มันเป็นความนิ่งเฉย เป็นความเมินเฉยนะครับ เมินเฉยต่อ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอ่อ มันเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองเนี่ยต้องคิดเยอะๆเหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างทำได้ก็ทำนะ เออ บางอย่างถ้ายังไม่พร้อม ถ้ายังทำไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นในจุดที่คุณมองข้ามนะ บางสิ่งบางอย่างไปนะ บางอย่างที่คุณก็มีโอกาส เพราะว่าในเรื่องของแรงปรารถนาของตัวคุณเนี่ย มันมีความคาดหวังเอาไว้สูงเยอะนะ พอคาดหวังไว้สูงเยอะทำให้คุณไม่สามารถที่จะมองสิ่งรอบข้างได้ ไม่สามารถที่จะรู้สึกรู้สากับอะไรได้ เพราะว่าบางทีคุณอยากได้เงินสิบล้าน แต่พอโอกาสมาแบบร้อยสองร้อยแบบเนี้ย คุณก็มองว่า ไม่อยากทำเลย เฉยๆดีกว่านะ มันทำให้คุณไปเสธโอกาสต่างๆที่มีโอกาสได้นะ เออ ทำได้แน่นอนนะ แล้วคุณไปรอในสิ่งที่มันไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า มันยิ่งทำให้เกิดปัญหาพลาดโอกาสเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าอุปสรรคเป็นอย่างไรนะ อุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของทุกข์ระทมนะครับ อุปสรรคมาพร้อมกับเรื่องความเศร้านะ ความไม่สบายใจ หรืออุปสรรคมันเป็นเรื่องของความกลัวกังวลนั่นแหละนะ แล้วก็มากับความที่เกิดจากความผิดพลาดจากตัวคุณเอง แล้วคุณกลับมาโทษตัวเองนะ มันกลายเป็นอุปสรรคทางใจที่ไม่กล้าที่จะไปทำอีก ไม่กล้าที่จะคิดอีก ไม่กล้าที่จะทำอะไรอีก มันก็มาพร้อมกับสิ่งที่คุณอาจจะคาดหวังนะ คาดหวังเยอะเกินนะ หรือว่า เอ่อ หวังสูงมากเกินไป ทำให้มันนิ่งเฉยเมินเฉยที่บอกไปนะ แล้วมันทำให้กลับกลายเป็นความทุกข์ กลับกลายเป็นความผิดพลาด พอโอกาสมาคุณมองข้ามไปแล้ว แล้ววันใดวันหนึ่งคุณมาเห็น เออ ลุงนี้ทำดีกว่า ลุงนี้ไม่ไปเสียดีกว่า มันทำให้เกิดความแบบ เออ เหนื่อยท้อแท้จิตใจนะ ไปเสียดายในสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ดังนั้นตั้งสติในปัจจุบันจะได้ไม่พลาดโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับ จะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะนำทางพันไพ่สิทธิกิริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นครอบครูครอบเศียรนะ เออ ไพ่ขึ้นเป็นบารมีของพ่อแก่ฤาษีนะ ทั้งร้อยแปดตนเลยนะครับ นั้นถ้าหากคุณศรัทธานะกับพ่อแก่ฤาษีหรือคุณไม่รู้จักท่าน หรือคุณรู้จักท่านแล้วยังไม่เคยไปไหว้นะ ก็ลองดูนะครับ อธิษฐานถึงท่านก็ได้ ที่บ้านคุณก็ได้นะ เอ่อ นำภาพนี้ก็ได้นะครับ ให้ถึงถึงท่านนะ ตั้งจิตถึงท่าน แล้วก็อธิษฐานบอกท่านว่าในสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความรักนะครับ ให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือนะ ให้พ่อแก่ท่านช่วยหนุนนำนะครับ ความสำเร็จทุกๆสิ่งอย่างก็สามารถมาเกิดกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาให้ขึ้นในเรื่องของพระแม่โพธิ์ศพนะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ความสุขในเรื่องของความสมหวัง ไพ่ใบนี้บ่งบอกส่งเสริมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งเสริมในเรื่องของเทพเทวา ส่งเสริมในเรื่องของสิ่งที่คุณทำจะสำเร็จได้ แต่ว่าอยู่ที่ใจตัวคุณด้วย เพราะว่าในเรื่องต่างๆ มันหากเป็นสิ่งที่คุณ ขอสิ่งที่คุณอยากได้มากเกินไปนะเออมันเกินความจำเป็นหรือเกินกรรมนะเออเกินกรรมตัวเองจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เวลาได้รับบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคุณก็มองว่าไม่เห็นได้เลยเออบางอย่างคุณได้ไปแล้วแต่คุณอาจจะมองข้ามจุดๆนั้นไปด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภิธานว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนะการขัดพระเช็ดพระที่วัดนะครับในเรื่องของการที่คุณเองเสริมดวงนะในเรื่องของการอ่าสวดมนต์ก่อนนอนทำสมาธิบ้างเพื่อจะมีสติมากขึ้นนะครับพลังงานจิตใจดีขึ้นแล้วก็เมื่อคุณขัดพระเช็ดพระก็เป็นการขจัดปัดเป่าอุปสรรคของคุณเนี่ยให้มันดีขึ้นไม่มีอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วก็พลังงานดีเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งไหนก็จะสำเร็จผลตามสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับมาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมดวง ไพ่ขึ้นเป็นเลขศูนย์นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้านะครับ ไพ่ขึ้นเลขศูนย์นะเสริมในเรื่องของพลังงานนะในเรื่องของการที่คุณเองได้รับ ความเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคก็เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีมากยิ่งขึ้นเลขเก้าเสริมเรื่องความก้าวหน้าการที่คุณได้รับ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วเนี่ยเมื่อคุณเป็นเลขเก้าเลขศูนย์หรือเลขศูนย์เลขเก้าเนี่ยเสริมในเรื่องโชคลาภที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ด้วยเช่นกันให้คุณนำเลขศูนย์เลขเก้านะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับเพื่อจะหนุนนำชีวิตของคุณนะความสนุกของคุณให้เกิดความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับคนโสดไพ่ขึ้นเป็นตลบตะแลงนะครับ อ่าเป็นตลบตะแลงหมายถึงเรื่องของการที่คุณปากอยากใจอยากนะ <laughs> คือใจคุณน่ะโอ้ยอยากได้นะสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ในเรื่องของความรักแต่บางครั้งคำพูดพูดออกไปนะไม่เป็นไรได้หมดทุกอย่างแหละในเรื่องของความรักนะใครเข้ามาก็ให้โอกาสเข้าไปก่อนแต่ใจคุณต้านแหละใจคุณไม่เอาแล้วนั้น คุณปรารถนาสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นนะคุณปรารถนาความรักแบบไหนถ้ามันมากเกินไปก็ลดลงไปนะบางอย่างมันอยู่ที่ใจตัวคุณว่าคุณปรารถนาสิ่งไหนและสิ่งใดคือความสุขของคุณนะสิ่งไหนคือความต้องการของคุณการปรับให้มันตรงกับความเป็นจริงการปรับให้มันตรงกับใจแล้วก็ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่พบที่เจอนะครับหัวใจของคุณนี่แหละจะ นำพานะเจอคนรักดีๆความสุขในความรักก็บังเกิดขึ้นนะหากคุณมีความ คาดหวังนะความคิดจะเอาสิ่งนั้นจะเอาสิ่งนี้มากเกินไปมันก็ยิ่งทำให้คุณผิดหวังได้หรือว่าไม่เจอใครที่มันถูกใจตัวคุณได้โดยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับมาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นปีฉลูนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของวาจานะการที่คุณอดทนนะอ่าในเรื่องของการที่คุณเองเจอใครก็ตามก็เป็นในเรื่องของการพูดคุยเป็นเรื่องของการปรับทำความเข้าใจนะเป็นเรื่องของการที่อดทนรอค่อยๆเป็นค่อยไปดูถึงเรื่องของการกระทำนะถูกใจกันไหมเป็นอย่างไรนะให้เวลากับความรักความสัมพันธ์ให้เยอะๆนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสมิงนะครับเป็นพลังงานของสิ่งที่ถูกลวงหลอกนะเออเป็นพลังงานของความคิดบางอย่างบดบังนะไม่ไม่ให้คุณเห็นถึงความเป็นจริงนะครับนั้นมันเป็นเรื่องของ ความที่คุณคาดหวังบางสิ่งบางอย่างทำให้ บดบังคนที่มาคุณบดบังคนที่เขาหวังดีกับคุณบดบังคนที่เขาจีบคุณทำให้คุณปัดคนเหล่านั้นออกไปอันนี้ต้องระวังให้ดีมันเป็นเรื่องของอัตตามันเป็นเรื่องของการที่คุณ มีสเปคที่สูงเกินไปหรือเปล่าก็ต้องถามตัวเองนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นที่ไม่เหลือใครที่จะเข้ามาหาตัวคุณเลยต้องระวังให้ดีมากๆนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยไปไหว้พระนะเก้าวัดเลยนะครับเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังมากขึ้นนะครับแล้วก็ ในเก้าวัดเนี่ยแนะนำนะหรือไปทุกๆวัดทั้งเก้าวัดเลยนะเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยนะเสริมแสงสว่างนะให้มีแสงช่องสอง <laughs> แสงสองช่องทางนะให้ความรักเดินเข้ามาหาตัวคุณได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะเหมือนเติมเชื้อไฟนะให้มีพลังงานแห่งความรักมีไฟที่ชุกลุกโชนนะได้ดียิ่งขึ้นนะครับได้สมหวังในความรักเร็วยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของความรักคนโสดเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลขห้า ไพ่ขึ้นเลขเก้านะครับเลขห้าเสริมในเรื่องของสติปัญญาเลขเก้าเสริมในเรื่องความก้าวหน้าในความรักสำหรับคนโสดนะครับอยากจะมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงในความรักนะครับให้ นำเลขห้าเลขเก้าทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงความรักของคุณในห่วงช่วงเดือนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับคุณดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของอสรพิษนะครับ ในเรื่องของใจของตัวคุณนะบางทีมันก็ทำร้ายจิตใจคุณตลอดเวลาเป็นเพราะความคิดนะเป็นเพราะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณความคาดหวังของคุณนะครับก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครที่จะทำร้ายตัวคุณนอกจากตัวคุณเองนะครับทางความคิดทางเรื่องของจิตใจที่มันสะสมตลอดเวลาตอกย้ำตัวเองตลอดเวลามันยิ่งทำให้ปวดจิตปวดใจทิ่มแทงจิตใจตัวคุณเหมือนเป็นที่คุณเอาพิษนั้นอะมา กัดตัวเองนะเออเอาพิษมาใส่ในร่างกายของตัวคุณคุณก็ดิ้นรนทุรายทรมานตลอดเวลาเออมันเป็นรูปแบบที่คุณต้องเลิกคิดได้แล้วนะให้กำลังใจตัวเองบ้างเปิดโอกาสให้ความรักบังเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับมาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางพันไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นสักยันต์นะครับ บารมีของเทพเทวาบารมีของครูบาอาจารย์นะครับดังนั้นหากคุณมีการสักยันต์หากคุณมีครูบาอาจารย์นะครับที่ มีโอกาสที่จะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์บางอย่างนั้นคุณต้องทำให้ดีนะในเรื่องของการไปไหว้ครูนะครับการไปหาครูบาอาจารย์นะให้ท่านประสิทธิ์ประสาทพลังงานเสริมเพิ่มเติมพลังงานของการที่คุณไปสักยันต์มาอะไรก็ดีเนี่ยจะได้ส่งผลในเรื่องของความรักให้คุณสมหวังมากขึ้นให้คุณสมปรารถนามากขึ้นเรื่องทุกอะไรที่กังวลใจก็จะคลี่คลายได้เร็วขึ้น ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระเสาร์โอ้โหตรงตัวอ่าตรงตัวกับเจ้าชะตาพอดีเป๊ะเลยนะครับพระเสาร์เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความที่คุณเองจะเจออะไรก็ตาม ให้คุณทำบุญนะให้คุณทำบุญเสริมต่ออายุตัวเองนะครับ แล้วเนี่ยการทำบุญเสริมอายุต่ออายุตัวเองเนี่ยก็จากการที่คุณไปให้ทานนะการรักษาศีลนะครับการสวดมนต์นะครับการพัฒนาจิตใจการนั่งสมาธิการสวดมนต์อะไรก็ตามเนี่ยหรือ คุณ หรือว่าคุณเนี่ย ไปในรูปแบบที่ไปทำบุญเก้าวัดไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆนะก็จะทำให้เป็นการเสริมดวงให้คุณเนี่ยพบเจอความรักดีๆพบเจอรักที่ใช่มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ทำสมาธินะทำสมาธิก็เป็นการที่คุณพัฒนาจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงพลังงานให้คุณ มี การตัดสินใจได้ดีนะไม่ว่าจะเจอความรักแบบไหนหรือความรักเก่าๆจะเป็นอย่างไรคุณตัดสินใจได้อย่าง ถูกต้องไม่ผิดพลาดรวมไปถึงการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์นะเหมือนเราให้ความสุขสบายกับท่านเวลาท่านเดินธุดงค์นะไปเข้าป่าออกดงนะก็มีรองเท้าของคุณที่ถวายเนี่ยทำให้ท่านสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นั้นอุปสรรคต่างๆในเรื่องความรักของคุณเนี่ยก็จะหมดไปนะในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เมื่อซื้อว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตา ไพ่ขึ้นในเรื่องโหยหานะครับมันเป็นความต้องการจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกที่คุณอยากจะให้ความรักดีขึ้นนะอยากจะเอ่อได้ความรักที่มั่นคงมากขึ้นนะก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่บางอย่างก็ต้องดูถึงความต้องการนะต้องดูถึงความเป็นไปความรู้สึกของคนที่จะรักใครสักคนหรือว่าการที่จะมีความรักเนี่ยมันก็เป็นจุดที่มันเหมือนต้องเป็นความสุขทั้งคู่อะไม่ใช่ความสุขแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกไหมแต่แล้วเนี่ยในเรื่องของความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้อง ให้เวลากับมันหน่อยนะเอออย่าเอาแต่ตัวเองอย่างเดียวก็ดูถึงใจเขาด้วยใจเขาใจเราอะก็ยิ่งเข้าใจกันมากเท่าไหร่ความสัมพันธ์ก็จะไปได้ไวเท่านั้นนะครับ อ่ะดูซิว่าคนที่คุณคุยด้วยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเย็นชานะคือเขาใจเย็นน่ะ <laughs> ไม่ใช่เขาเย็นชาใส่คุณนะคือเขาใจเย็นเขาค่อยๆเป็นค่อยไปนะแต่คุณอาจจะใจร้อนไปหน่อยมันเลยทำให้บางอย่างมันดูคนหนึ่งเร่งรีบคนหนึ่งแบบ อ่ะไม่เป็นไรค่อยๆดูกันไปก่อนเออใจเย็นมากนะเออก็ต้องหาวิธีการ balance นิดหนึ่งจะได้ไม่รีบร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ใจเย็นเกินไปจากการพูดคุยนะจากการปรับเข้าหาทำความเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอินทร์นะครับในเรื่องของเอ่อการที่คุณเองเนี่ย ต้องรับฟังนะเอ่อรับฟังคนที่คุณคุยด้วยเยอะๆจะได้เรียนรู้ว่าเขาต้องการอะไรจะได้เข้าใจว่าเขาเจออะไรมาจะได้เข้าใจว่าจะพัฒนาต่อความรักได้อย่างไรนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะคอยหนุนนำด้วยนะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความสมหวังในเรื่องของความรักนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ แม่ตะเคียนนะครับรุกขเทวดาเทพเทวาที่ปกปักรักษารวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะในเรื่องสิ่งต่างๆที่หากคุณได้ทำบุญนะสร้างกุศลในห้วงช่วงนี้ก็อุทิศบุญให้กับ ตัวคุณนะเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทพเทวานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาก็จะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความสมหวังมากขึ้น มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการบริจาคร่างกายแล้วก็มาการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรสำคัญมากนะแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของการสร้างกุศลจากการบริจาคร่างกายเนี่ยก็จะหนุนนำให้ความรัก สมปรารถนามากขึ้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากสิ่งที่คุณได้สรรสร้างหรือทำในห้วงช่วงนี้นะครับ แล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตานะครับไพ่ขึ้นเป็นของขวัญนะ ในเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องการเติมเต็มนะครับเติมเต็มความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับการที่ให้ของขวัญกันการที่ให้กำลังใจกันนะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องของการเติมความรู้สึกดีๆนะให้ซึ่งกันและกันนะแล้วเนี่ยตัวคุณ ถ้ามีโอกาสก็ลองดูนะลองให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆกับเขาซื้อของขวัญซื้ออาหารซื้อของกินนะเขาของเครื่องใช้ที่เขาอยากได้ได้หมดนะหรืออาหารการกินเขาชอบกินอะไรคุณทำให้คุณซื้อให้ก็เหมือนเป็นการที่เติมเต็มความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กันและกันนะครับอ่ะดูซิว่า คู่ของคุณนะไพ่ขลังจะเตือนอะไรดูซิ ไพ่ขึ้น ไพ่ขึ้นน่ากลัวนะ <laughs> ไพ่ขึ้นหักหลังนะคือไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่ว่าคุณหักหลังเขาเขาหักหลังคุณนะครับแต่เป็นในจุดที่เขาเองอ่ะก็มีสิ่งที่เขาอยากได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อเป็นในสิ่งที่ก็ต้องระวังว่าในสิ่งที่คุณอยากจะให้ในสิ่งที่คุณอยากทำให้เขาเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันว่าเออเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่านะเอ่อลองสังเกตดูว่าในห้วงช่วงนี้นะครับเขาต้องการอะไรนะครับเขาต้องการบางครั้งบางคนไม่ต้องการอะไรเลยนะต้องการคนรับฟังต้องการคนใส่ใจต้องการการถามไถ่นะเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึก ดีหรือไม่ตอนนี้เจออะไรมาบ้างนะเป็นการ support ความรู้สึกนะเราก็คุณเองมีโอกาสก็ลองไปถามไถ่ไปพูดคุยกับเขาดูนะไปปลอบประโยนไป เฝ้ามองดูจิตใจตัวเขาบ้างนะจะได้เอาใจใส่เอาใจเขามาใส่เรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะนำทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้น นาจานะครับไพ่ขึ้นพลังงานของเทพเจ้านาจาคือในเรื่องของพลังงานที่จะสำเร็จนะในเรื่องของความรักนะพลังงานที่จะขจัดปัดเป่านะครับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาได้ดีนะครับ ในเรื่องของพลังงานของเทพเจ้านาจานะครับนั้นเป็นเรื่องของสารนะเป็นเรื่องของคำพูดที่ครูบาอาจารย์จะบอกว่าสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในเรื่องของความรักให้คุณตั้งมั่นให้คุณตั้งใจให้คุณมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดนะครับเรื่องทุกเรื่องก็จะ สมหวังได้สำเร็จได้เพียงแค่ว่าคุณตั้งใจ แล้วก็มีอะไรก็ต้องพูดคุยกับ คู่ของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสืบชะตานะในเรื่องของความรัก จะไปในทางที่ดีนะถึงแม้ว่าเอ่อในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของใจบางสิ่งบางอย่างก็ต้องถามไถ่ต้องพูดคุยนะแต่ความรักจะไปต่อกันได้ก็ต้องมีการเอาใจใส่กันเยอะๆจะได้หนุนนำให้ความรักอยู่รอดปลอดภัยไม่มีปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ทำบุญนะกับโรงพยาบาลถวายเครื่องหอมนะครับการถวายเครื่องหอมมันจะเป็นในเรื่องของการที่คุณไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆการจุดธูปหอมการจุดกำยามตามสถานที่เทวสถานต่างๆนั้นจะหนุนนำนะครับให้คุณสมหวังสมปรารถนาในความรักมากยิ่งขึ้นนะครับทำบุญกับโรงพยาบาลทำให้อุปสรรคปัญหาในเรื่องความรัก คลี่คลายหายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของความรักคนมีคู่ในฮวงจุ้ยนี้ดูซิเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขแปด ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับ ในเรื่องเลขแปดเสริมในเรื่องของความรักที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเลขหกเสริมในเรื่องของความสุขนั้นหากคุณอยากจะมีความสุขมีความสมหวังในความรักคู่ของคุณให้มากยิ่งขึ้นให้คุณนำเลขแปดเลขหกนะครับ ทำเป็นไว้เพื่อก็ได้นะหรือว่าจดสกราชเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงความรักของคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ